แดดบ่ละหนาเป็นเหมือดมืดจังไดบุ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทาง YouTube ครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ
กินแซลมอนแล้วแสบแตกเลย
สวัสดีพี่ฮอตครับ สวัสดีน้อง
สวัสดีพี่รักครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องแคนนะ
<laughs> ตันครับ
สวัสดีน้องแคนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเป็นน้องแคนแล้วนะครับ
ตัน <laughs> ขึ้นหลาย
ดีรู้จัก
จะเรียก
หลายชื่อ
ปังเฮงนะขอบคุณนะคะฝากเข้ามาดูด้วยนะคะมาดูคลิปนี้เอกด้วยนะ
จะเรียกน้องแคนแล้วนะครับ ต่อไปทุกคน น้องตันไม่คือหรอกชื่อตันไม่คือจะเรียกแคนดีกว่า
ซื้อผู้ยิ่งเนาะ
เออ
พี่แคนไอแคน
ตันได้ยินแต่ไม่ใช่ตันเอฟสปริง หมอแคนตันเอฟสปริงรู้จักบ่ หมอแคนอยู่สารคามชื่อตันเอฟสปริง
ใครอ่ะ
บ่เคยบ่เคยเห็นดอก
ดีใจน้ำจะบีกดติดตามให้ตลอดค่ะ
แหลมณรงค์
กินสมอีกแล้วบ่ทางนั้น
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ก็กินสมดูแท้
พี่ตันแล้วมากินสม
โอ้ย บรรยากาศไหม
บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
จะรับเพลงตอน
เนียนอยู่
เอ้ยจังไดพี่มาแล้วฝากช่องกับพี่ละนี่แหละ ฝากติดตามช่อง YouTube ตันอรรถพลลำเพลิน Official ด้วยนะครับฝากติดตามน้ำเด้อครับ
เออฝาก
อ๋อฝาก
หัวแต่ฝากครบ 1,000 sub เมื่อคืน
ฉลอง
ขอบคุณหลายๆ
ไปเปลี่ยนซะ
หืม
ตันนี่ยังเกาะ
ตันอรรถพลลำเพลิน Official ครับ
ตันอรรถพล
ครับ
ซื้อเมืองแค้นก็ได้ไหม
พออยู่นะ
เออ
เมื่อกี้เป็นตำบล
เอาตำบลก็ซ่าแล้วมันซื้อมวนไหม เมืองแคนอรรถพลมันก็ซื้อมวนแต่ว่าซื้อมันตั้งสองพยางค์เด้อีหลีคือละหน่อยนี่
อ้าวโบตัน
โอ้ยมาบอกตันอีหยังธุระ
ป้าหมดเอิญผมโบตันอยู่นี่
บ่เอิ้นเมืองแคนแหละ
เอิ้นเมืองแคนหมอแคนมันจะจำไง
คืออะไร เมืองแคนอรรถพลพี่น้องเปลี่ยนใหม่แล้วเมืองแคนอรรถพลผู้ใดเห็นดีนำ กดหนึ่งไว้ใต้คลิป
เออแล้วจะมาเบิ่งคลิปหน้าอะไรแล้วค่อยมาเบิ่งเด้อว่าสิ
อีหลี
เมืองแคนพะนะ
มีคน มา
คันไล่สดนี่คือขึ้นแล้ว
อุ้งยังไม่มาเลยครับ
เอิ้นสั้นๆคือแคน
เอกยังไม่เห็นเลยอาจน้องอาจจะใกล้มา
น้องแคน
น้องแคนหรือว่า
หรือมาหรือเปล่า
ซื้อใน
เอิ้น
เดี๋ยวรอติดตาม
วงการ
เมืองแคนอรรถพล
นะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
มันก็สิได้มี story ไง
แสนซับแล้วแมน
แมน
เออโอ้ซื้อแถวผมบ่ได้ซื้อแคนเด้ครับ
แมนครับแสนซับแล้ว
โดยตรงโดยตรง
ผมซื้อโบตันครับ
สิ
บ่ซื้อเมืองแคน
แน่
ธุระอีมาซื้อโบตันอีหยัง
ตุลาก็มาวันนี้โอ้ตายแล้ว
โบตันมาซื้อผู้หญิงตัวลูก
เอามันเป็นชื่อของดอกไม
ยินดีด้วยครับดีใจด้วยจ้า
้ชนิด
ไม่
ขอบคุณ
หนึ่ง
เอามันต้อง
หนูไม่เหมือนดอกไม้ไง
ดอกโบตันเหรอ
ไม่เหมือนดอกไม้
ลูก
แมนแมนแมน
ลูก
ดอกโบตันเป็นดอกของดอกไม้อะไรประเทศอะไร
บ่ฮู้
จีนบอก
แต่เคยเห็นว่าเป็นดอกสีแดง
โบตัน จีนหรือเปล่า
จีนหรือเปล่า ดอกโบตัน
เมืองแคนอรรถพล
เมืองแคน
ลำเพลิน Official
บู
นี่
ย
เปลี่ยนชื่อเลย
พี่น้องครับ
เมืองแคนกันมา
ฝากติดตามช่องเมืองแคนลำ
เดี๋ยวยาเมืองบ่มีช่องนั่น
เดี๋ยวก็มีต่อไปมันจะมีแล้วไปเปลี่ยนเลย
ไม่ เฉียเปลี่ยนด้วยแต่เบิ่งเฉียเปลี่ยนด้วยดิ
ขอบคุณครับจุงกระไปว่าอย่าง
แมน
จุงกะแปลว่าสวัสดีครับ
จุงกะบองปะโอนน่ะบอก
จุงกระพระอย่างกับไม่อาบองประโอน
อยู่อั่นศรีสะเกษบ่ศรีสะเกษบ่
ครับอยู่ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษ
เขาบอกสวยดิ
นี่ครับศรีสะเกษครับ
สวยคือเว้าจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่ เอาแนะนำตัวเองเป็นภาษาสวยสิ
จุกะสปาอนุแม่ซัมไซคุณะกุจะครับ
ไปว่าจั่งใด
แปลว่าสวัสดีอีพ่ออีแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ
เออแล้วก็เลอะลามไปซื้ออายุ
ประมาณนี้
ไปฮอดอยู่บ้านใดพู้นเอา
<coughs> ให้สมือ ตันสมือ
เฮ้ยตันจั่งใด
เอา เอา
บอกแค่
เอาใหม่
บอชื่อตันนี่แหละโอ้พี่ละเนาะ ก็เลย
ให้ซูมือไปว่า
ไฮเสมอ
ผมชื่อ
ไฮเสมอเมือง
ผมชื่อ
ให้ฮะ
แคน ไฮเสมอเมืองแคน
พี่แฮปพี่ฮอตพี่แฮปพี่ฮอตดีถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เอาอีกบ่นี่
เอา ไฮเสมอเมืองแคนเด้
<laughs> โอ้โห
เอาไฮเสมอเมือง
พี่วัดไปเนี่ย
พอแล้วค่ะรูปเดียวพอ
แคน เอาไฮเสมอเมืองแคนเด้อ
ฮะ
เอาไฮเสมอเมืองแคนเด้อ
โบพี่ลาเดี๋ยวเขาก็เอาไปจริงๆ
พี่ว่าสวัสดีค่ะ
เอาอีหลีแล้วเนาะ
มาเสียบนี่
ปันปันนี่ไม่ได้ชื่อปันปันนะมาทีแรกนะ ปันปันนี่พยุทธตั้งให้นะ
อือฮึ
ไม่ได้ชื่อปันปันนะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะ
แดงแดง
ทีแรก
กางเกงหรือเปล่า มานี่เสือ เนาะ
ไม่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้วัดไม่ได้บ่แม่นซื้อวัดด้วยนี่ซื้อนัดด้วยนี่
ชื่อโบส
ชื่อจริงชื่อนัดนะ
ไม่ได้ชื่อพี่นัทนะ
ใช่ไหม
ชื่อนัดนะ
ครับไม่ได้ชื่อพี่วัดนะ
อ่ะ
เขาชื่อในวงการคือวัดศิวดลนะ
ผมคิด ไอชีเห็นอย่างผมไง
ปักแคนฟัง
อะไรนะ ไอที่ว่ายังไอเห็นอย่างผม
เฮ็ดหยังบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่
ผมสิพิษกระบุญ
บ่มีพิรุธ
นี่
เบิงสิว่าสู่ฟังนี่ ชื่อนัดนัดชัยวัฒน์ศรีวิไล นี่โอ้ทวไล
เขาว่าอะไร
ชัยวัฒน์ทวไลนะ วัดศิวดลนี่คือชื่อในวงการนะ นี่ถามเราเบิง
แซมซายแปลว่าพี่น้อง
แม่ฉันเปลี่ยนชื่อให้นาให้นาไม่ชื่อตันน่ะฉันว่า
เออนี่เอกเคยได้ยินพี่พูดอยู่นะ
ชื่อแคนซะมันอยู่กับแคนแม่ ชื่อเมืองแคนอัตพล เพชรบ้านแพง
พี่ตามมาดีค่ะ
ซื้อมวนให้
สวัสดีครับ
เห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
ยังอีก
นี่
มีแล้วอยู่บนแม่
นี่มาฟังฟังฟัง
เลอ
หูจักเราบอก
ไอ้หน้าตาเป็นไง แม่
ตันตันฟัง อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อปอบด้วยนี่ นี่ซื้อปอบด้วยนี่
ว้าย พี่ลา
เขาไม่แหละมาโรยยูโรแฮน้องปอบนะ
ซื้อปอบ
โอ้
<laughs>
น้องปอบน้องปอบนี่คือเลว
พี่แป้งไหม
เราไม่ค่อยสนิทกันหรอก
ร้ายสุด
น้องปอบแป้นปีกนะเนี่ย
นางวิชา นามสกุลเดียวกันกับผม
ใช่ใช่นามวิชา
นามสกุลนางวิชามันนามสกุลโหลให้ไงสันน่ะ
ไว้
เอากระทั่งอันนั้นไง
แม่นครับ
กระทั่งบ้านไอ้
แม่น
บ้านเดียวกันบ่เนี่ย
หนองมันอยู่หนำเกี้ยง
บ่
บ่ได้อยู่เมืองแคนบ่
บอ แซมทรายแซมทรายแปลว่าพี่น้องนี่เด็กคนสอนเรานี่
แปลว่าพี่น้องใช่ครับ
เดี๋ยว
แซมทราย คุณอยู่เขาว่า
ชื่อเมืองแคนนะต่อไปนะ
ดู นะ
ใครเห็นด้วยกดหนึ่งมาเลยนะ
นั่น
เมืองแคนอัธพลลำเพลิน Official
เอ้ยแต่มันเพอนะ
มันมวนแหมก็สั่นกูสิเปลี่ยนชื่อเจ้าของดอก
เขาจะได้ถามหาโอ้มันบ่ได้ซื้อ
สิให้ผมซื้อแค้นให้ได้เลยมันบ่เนี่ยที่จริง
แมนซื้อให้ได้เลยเพราะว่าอยู่กับแคน
บักดำนี่แหละ
บ่
คนในหูจักแล้วในนามบักดำ
แมนแมนคนรู้จักผมแล้วผมครับ
บ่บ่ดำ
ยิง อย่าไปแค่เป็นอย่างดำนี่แหละ
พี่ละอย่าว่าไม่ดำ
บ่ดำ
ไม่มันชื่อมงคลแล้วแหละมันดำมันไม่ได้อีหลีเด้
แบ็คแบ็ค
ได้ ไม่คนจำผม
นั่น
น้องแบ๊กว่ะ
ในบักดำไปแล้วไง
ภาพจำคนจำเอาดีกว่าแบบนั้นดีกว่า
แมน อันนี้ก็
ไม่จำเมืองแคนแล้วนี่ก็จะใช้จำใหม่ไง
อันนี้เขาก็จำพี่เอ็นแล้วเนี่ย
จะมาภาพจำอะไรเข้ามามันยังไม่ถึงเดือนเลย
ฮะ
แต่เขาจำได้ตั้งแต่วันเขาออดิชั่นจ้าเขาเป็นคน มีของ
มีหยังมีของ
ดำไง
พี่เอ็นอันนี้พี่เอ็น
พบปาก
อย่างผู้ใดกดหนึ่งไปกดหนึ่งหย
โอ้ยกดหลายัแล้วเอากดมากดหนึ่งไม่หลาย
ง
นี่เริ่มมาหนึ่งหลายแล้วนะ
นั่น
ไปบ่กดหนึ่งขอไปถือเลขงวดนี่
โอ้ย โอ้ยบังคับตัวนี้
อีหลี
มันมือโชคอีกแล้ว นะครับ
แล้วอันนั้นล่ะ
นั่น
ผู้ว่ายุ่นถือบ่
อุ้ย
บ่ถือ
สวัสดีครับ
ถือแล้วเนาะฉันเป็นคนตั้งแหม
นี่ก็สิให้ผมซื้อแค้นให้ได้เลยมันบ่ครับยังไงครับ
ถือแค่ไหนได้เลย
พี่ละได้ครับ
ฉันมาหาซื้อแบบนี้หา
ชื่อละ
เอิ้นเอิ้นซื้อเอิ้นไปทั่วเจ้าของผู้บักดีซื้อแค้น
เออสื่อ
อือหือ สองสองคอยบ่เล่นเลย
วะ กะสร้างขอให้เมียเจ้าบ่ฮัก
สวัสดีจ้าลูกสวัสดีครับ
โอ้ยมีคนกดหนึ่งเยอะเลยอ๋อ
โอ้ยคือหลายแต่โอ้ยโอ้ยพี่วัดหลายนี่
เป็นหยัง
คนกดหนึ่งอะ
รถ
ก็อยากให้คอยซื้อแค้นนะ
ก็เอกลักษณ์มันก็ถือแคนอยู่นะ
เสน่ห์แคน
ใช่เป็นเอกลักษณ์คนจะได้หูไว้หันเขาบ่รู้จักเขาจะเอิ้นหาเขาย่างมาผู้ใดวะ ถือแค้นบ่จักชื่อเอิ้นเอิ้นแค้นแค้นแค้นจังซี่แหมเอิ้นรู้จักบ่เออ
น่ะ นั่นนั่นนั่นดูดูดู
เมืองแคนเพชรบ้านแพงโอ๊ยเป๊ะ เนาะพี่น้องเนาะคืออีหลี
เอาสิ คันพี่น้องไปกดติดตามช่องผมหอดหมื่นผมเปลี่ยนเลย
เออ ฮอดหมื่นบ่
อ่าเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
ฮอดหมื่นบ่ ภายในหนึ่งอาทิตย์
ตั้งแต่เมื่อนี้
ถ้าฮอดหมื่น
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันที่ 29โอ้29องศาสิหาเว้ย วันพุธที่13 มื้อนี้วันที่ 13
<laughs> อ่า วันพุธหน้า วันพุธหน้าไงก็อาทิตย์หนึ่งพอดี
วันพุธหน้า อาทิตย์หันวันพุธหน้า
ก่อน ถ้าก่อนวันพุธหรือวันพุธพอดี
วันพุธ
ถ้าเลยวันพุธไปแล้วไม่เป็นไร
วันพุธวันพุธ
อ่า
หันกดฮอดหมื่นนี่กด Subscribe ฮอดหมื่นนี่
ผมสิเปลี่ยนชื่อช่องเลยแล้วก็สิเปลี่ยนชื่อผมด้วย
เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองแคนเพชรบ้านแพงเลยนะ
เมืองแคน
จะสิเปลี่ยนเลยครับ
เอานี่ฝากไว้จะนำ
ฮะ เขาสิเปลี่ยนเขาต้องบอกบอดบ่
ท่ากันเลย
ต้องบอก
ไม่บอกก็ได้บอกก็ได้บอกก็ได้บอกดีกว่าต้องบอกดีกว่า
<laughs> บอกว่าพี่ละเด้อ พี่ละเด้อ
โอเคนั่งก็ดีใจน้ำล่ะนั่งเห็นดีน้ำล่ะ
เอาหน้าช่องมานั่น
นั่งเห็นดีน้ำอยู่แล้วซื้อมันดีก็โบตันอยู่แล้วคนผู้ชายเป่าแค่นั้นจะไม่ซื้อโบตันเป็นบ้าบ่
<laughs> เอาหน้าช่องมาเดี๋ยวพี่
เฮ้ย
วันนี้ก็ถึงหมื่นแล้วเขาบอก
เอก ฮะ ไม่ช่อง YouTube ครับไม่ใช่ช่อง TikTok ช่อง
โอเคพี่น้อง10,000มันเปลี่ยนซื้อเลยเป็นซื้อที่ละน้อยตั้งให้
สวัสดีพี่ต้อมด้วยนะครับ
เอาฝากช่องการใช้วิไลศรีน้ำ